ครับสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมในช่องของ Story Movie ซึ่งวันนี้ผมนั้นจะมารวบรวมเหล่ามังกรในเรื่อง How to Train Your Dragon ทั้งในหนังและทีวีซีรีส์ part ที่ สาม กันแล้วนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยก่อนที่จะเข้าไปฟังเนื้อหาภายในคลิปเนี่ยอยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยสละเวลาและแรงกายสักเล็กน้อยนะครับผมช่วยกดถูกใจและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับส่วนใครเนี่ยที่กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดแจ้งเตือนด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากทางช่องของ Story Movie นั่นเองผมต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับผมที่ห่างหายกันไปนานนะครับตั้งแต่ part ที่สองที่ผมทำมาประมาณเป็นอาทิตย์แล้วมั้งจนตอนนี้ก็ได้รวบรวมข้อมูลมาก็พอสมควรแล้วครับผมที่จะมาทำ part ที่ สาม กันโอเค เพื่อไม่ให้เสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับผมต่อมากับตัวที่ สามสิบสอง เลยนั่นก็คือ Light Fury หรือเพิงนวลภรรยาของเจ้าเพิงนินนั่นเองเป็นมังกรสายพันธุ์เดียวกับเพิงนินเลยที่เกือบจะสูญพันธุ์ซึ่งความสามารถของเจ้าเพิงนวลเนี่ยผมคงไม่ต้องพูดนะฮะเพราะว่ามันก็เป็นสายพันธุ์เดียวกันกับเพิงนินนั่นแหละยกเว้นแต่มีท่าหนึ่งนั่นก็คือท่าล่องหนของมันนั่นเองครับหรือว่าท่า wind walk นะฮะผมเรียกในแบบภาษาของชาวเกมเมอร์ก็คือ wind walk ท่าของเพิงนวลเนี่ยจะใช้เปลวเพลิงพลาสมาของมันหรือว่าลูกไฟของมันเองเนี่ยในการที่จะพ่นไปด้านหน้าแล้วเกิดการระเบิดแล้วมันจะพุ่งผ่านพอมันพุ่งผ่านเนี่ยจะทำให้เกล็ดของมันเนี่ยเกิดการหักเหแสงหรือที่เรียกกันว่าล่องหนนั่นเองแต่มันก็จะล่องหนได้ชั่วขณะหนึ่งนะครับต่อมาเลยกับตัวที่ สามสิบสาม นั่นก็คือเชลไฟเป็นมังกรที่มักจะอาศัยอยู่ในน้ำซะส่วนใหญ่เนื่องด้วยมันมีปีกที่เล็กกว่าลำตัวหลายเท่ามันจึงไม่ค่อยถนัดในการใช้ชีวิตที่อยู่เหนือน่านฟ้าสักเท่าไหร่แต่มันนั้นก็ยังมีข้อดีอยู่ซึ่งผิวของมันนั้นมีความแข็งแกร่งที่สามารถทนรับแรงกระแทกได้ถึงหลายนิวตันและเท่านั้นยังไม่พอมันยังมีความสามารถหลักของมันคือการพ่นกระสุนพลาสมาขนาดยักษ์ที่มีความรุนแรงเนี่ยเกือบเทียบเท่ากับขีปนาวุธลูกหนึ่งได้เลยแถมร่างกายของมันนั้นยังสามารถแบกวัตถุที่ใหญ่เท่าเรือสำเภาหรือเรือของชาวไวกิ้งได้อย่างสบายๆอีกด้วยต่อมากับตัวที่ สามสิบสี่ นั่นก็คือ Submaripper เป็นมังกรที่มีหน้าตาคล้ายกับกิ้งก่าทะเลแถมยังมีลักษณะลำตัวที่เกือบจะเท่ากับเชลไฟและสิ่งที่เหมือนกันอีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือปีกของ Submaripper มันมีขนาดที่เล็กกว่าลำตัวจึงไม่ค่อยเห็นมันบินขึ้นสักเท่าไหร่ความสามารถหลักๆของ Submaripper เลยนั่นก็คือมันนั้นมีความสามารถในการสร้างวังวนน้ำที่มีขนาดยักษ์หรือว่าพายุในน้ำพายุใต้น้ำที่มีความรุนแรงถึงขั้นดูดตัวของเรือให้จมดิ่งลงไปยันก้นของมหาสมุทรหรือทะเลและเท่านั้นยังไม่พอมันยังมีความสามารถอีกจุดหนึ่งที่มาทดแทนนั่นก็คือความคล่องตัวในการว่ายน้ำขาหลังของมันนั้นจะมีพังผืดที่ช่วยในการตีน้ำให้เร็วขึ้นซึ่งหมายความว่ามันมีความคล่องตัวมากกว่าเชลไฟเป็นหลายเท่าแต่ข้อเสียของมันเลยนั่นก็คือผิวของมันนั้นมีความแข็งที่น้อยกว่าเชลไฟนั่นเองต่อมากับตัวที่ สามสิบห้า เลยนั่นก็คือ Hobgobbler เป็นมังกรลูกครึ่งอีกตัวที่มีขนาดเล็กแต่ตัวใหญ่กว่ามังกรไฟเวิร์มหน้าตาของมันนั้นดูเพลิดเพลินแล้วแทบจะไม่มีพิษไม่มีภัยอะไรแต่หารู้ไหมมังกรสายพันธุ์นี้ถ้าให้พูดถึงสุภาษิตเนี่ยหรือผมจะยกตัวสุภาษิตขึ้นมามันจะเปรียบเสมือนเล็กพริกขี้หนูซึ่งหมายถึง ถึงจะตัวเล็กแต่ก็มีความสามารถที่เกินตัวนะจ๊ะ ซึ่งความสามารถของมันนั้นนั่นก็คือขากรรไกรที่แข็งแกร่งพร้อมกับฟันอันแหลมคมที่สามารถกัดวัตถุหรือสิ่งของต่างๆเนี่ยจนไม่เหลือเป็นผุยผง และมันนั้นมักไม่ชอบโจมตีตัวเดียว แต่มันนั้นชอบมากันเป็นฝูง ถ้าผมให้ทุกคนนึกภาพเนี่ยก็จะเปรียบเสมือนกับปลาปิรันย่าแล้วกันที่มันเนี่ยเมื่อได้กลิ่นเลือดเนี่ยปลาปิรันย่าเนี่ยก็จะเข้ากลูกันมากัดกินอย่างบ้าคลั่งก็ประมาณนั้นแหละครับเจ้าตัว Hobgobber เนี่ยมันก็เป็นอารมณ์แบบนั้นแหละครับ แถมมันยังเป็นตัวอัปมงคลสำหรับชาวไวกิ้งอีกด้วย ที่ถือกันว่ามันเนี่ยเป็นตัวแบบนำความชิบหายมาสู่ชาวไวกิ้งเลย ต่อมากับตัวที่ สามสิบหก เลยนั่นก็คือ Death Grimper เป็นมังกรที่มีเอกลักษณ์ที่มีต้นแบบมาจากแมงป่อง มันเป็นมังกรที่ไม่ค่อยเน้นต่อสู้บนน่านฟ้า แต่มันนั้นจะเน้นต่อสู้กันบนพื้นเสียมากกว่า เป็นเพราะว่ามันนั้นมีความสามารถตรงที่ปลายหางของมันมีเหล็กในที่ซ่อนพิษเอาไว้ ถ้าใครก็ตามที่โดนไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือมังกรถ้าเป็นมนุษย์จะเป็นอัมพาตเพียงไม่กี่วินาที แต่ถ้าเป็นมังกรจะทำให้มังกรตัวนั้นสลบไปชั่วขณะ และอีกทั้งยังมีอาวุธสำคัญอีกชิ้นหนึ่งเลยของมันนั่นก็คือมันนั้นมีน้ำกรดที่มีความเข้มข้นสูง ถึงขั้นที่ว่าเมื่อมันพ่นโดนวัตถุหรือโดนมนุษย์เนี่ยมันไม่ใช่เพียงแค่กัดกร่อน แต่มันนั้นยังเกิดความร้อนจนสามารถลุกติดไฟได้อีก มันจึงเป็นที่มาของว่าปวดแสบปวดร้อนนั่นเอง เราเล่นอันนี้มุก และในส่วนของขาคู่หน้าของมันเนี่ยก็มีความคมที่เอาไว้จับเหยื่อและตัดชิ้นเนื้อของเหยื่อได้อย่างสบายๆเสมือนใบมีดกิโยติน แถมอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คืองาของมันหรือเขี้ยวของมันสามารถเจาะทะลุร่างของมังกรหรือว่าเหยื่อได้อย่างสบายๆแต่เป็นบางตัวนะครับ แล้วถ้ามันเจาะทะลุถึงเหยื่อหรือร่างกายของศัตรูมันจะปล่อยพิษที่มีชนิดเดียวกันกับหางของมันนั่นเอง ต่อมากับตัวที่ สามสิบเจ็ด นั่นก็คือ Forever Wing เป็นมังกรที่มีขนาดตัวที่ใหญ่มหึมา เปรียบได้เท่ากับภูเขาลูกหนึ่ง ถ้าให้ผมพูดให้นึกภาพกันให้ออก อ่า ผมอาจจะเปรียบเท่ากับ อ่า Bee Water Beast ละกัน ที่มีขนาดนี้ที่ใกล้เคียงกัน มันเป็นมังกรที่รักความสงบ ไม่ค่อยอาละวาดหรือต่อสู้กับมังกรตัวไหน ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย มันจะเป็นมังกรที่เน้นจำศีลเป็นเวลานาน ถึงขั้นที่ว่าบางทีเนี่ยมนุษย์เนี่ยยังไม่รู้ตัวเลยว่าพวกเขาเนี่ยได้อาศัยอยู่บนหลังของ Forever Wing แถม Forever Wing นั้นยังเป็นมังกรที่มีความสามารถพ่นลาวาได้ และอีกทั้งยังมี signature เลยสำหรับมังกรชนิดแบบ biggest หรือว่ามังกรที่ตัวใหญ่เลย นั่นก็คือมันนั้นสามารถควบคุมกระแสจิต มันก็เป็นมังกรอีกตัวหนึ่งที่มีความสามารถนี้ แต่ก็อย่างที่บอกครับผม มันเป็นมังกรสายเขียว เน้นเขียวไม่เน้นสู้ เป็นมังกรที่รักสันติครับผม ซึ่งคติประจำตัวของมังกรตัวนี้เลยนั่นก็คือ Forever Wing Love Everything นะฮะต่อมากับตัวที่ สามสิบแปด นั่นก็คือ Purple Death เป็นมังกรที่มีรูปร่างเหมือนกับหนอนทะเลผสมกับมังกร ที่บอกว่าเหมือนกับหนอนทะเลเนี่ยมันตรงที่ว่าตัวมันนั้นไม่มีปีกเหมือนมังกรน้ำตัวอื่นๆ แถมลำตัวช่วงล่างของมันก็คล้ายๆกับ Submaripper แต่มันก็เป็นมังกรน้ำนะครับ แต่ก็ไม่สามารถพ่นน้ำได้แต่กลับพ่นไฟได้แทน และมันนั้นยังมีความที่เหมือนกับเจ้า Red Death ตรงที่ว่าหน้าตาของมันอาจจะคล้ายกันไม่มากก็ตาม แต่แบบมีความเค้าโครงที่ใกล้เคียงกันคล้ายคลึงกัน และความสามารถของมันไม่ใช่แค่พ่นไฟอย่างเดียวนะฮะ มันนั้นยังสามารถสร้างคลื่นที่มีขนาดใหญ่ หรือที่เราเรียกกันเลยนั่นก็คือสึนามินั่นเอง ตัวต่อมากับตัวที่ สามสิบเก้า นั่นก็คือ Slither Song มันเป็นมังกรที่มีปีกที่สวยงามที่มีต้นแบบมาจากผีเสื้อ แถมเอกลักษณ์การล่าของมันนั้นแปลกไม่เหมือนใคร มันจะเน้นซุ่มโจมตี แต่จะไม่เน้นออกไปต่อสู้ ซึ่งการล่าในรูปแบบนี้ก็คล้ายกับเจ้า Snap Trapper นั่นก็คือมันนั้นจะใช้เสียงหรือทำเสียงให้เป็นเสียงไซเรนเพื่อหลอกล่อเหยื่อหรือสร้างความสงสัยให้กับเหยื่อ และทำให้เหยื่อนั้นเดินมายังบริเวณหรืออาณาเขตของมัน แล้วทันใดนั้นมันนั้นก็จะพ่นสารเหนียวที่เปรียบเสมือนกับกาวดักหนู อีกทั้งยังแกะออกได้ยากถ้าไม่มีคนช่วย เมื่อเหยื่อเนี่ยติดกับของมันเนี่ยหรือว่าโดนสารเหนียวของมันเนี่ยมันก็จะทำการฆ่าเหยื่อและจับกินเป็นอาหาร ซึ่งการที่เราจะลอดออกไปได้นั้นเนี่ยหรือการที่เราจะแกะออกไปได้ ต้องใช้ไฟที่มีความร้อนสูง ถึงจะสามารถสลัดไอสารเหนียวนั้นออกมาได้ ต่อมากับตัวที่ สี่สิบ นั่นก็คือ Triple Strike เป็นมังกรที่มีความคล่องตัวพอสมควรทั้งบนบกและน่านฟ้า ถ้าพูดถึงความเร็วในการบิน ถือได้ว่ายังด้อยกว่าเพลิงนิลสักนิดนึงนะฮะอืมจริงๆมันก็ไม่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 นิดนึงหรอกครับมันก็เยอะแหละฮะแต่มันนั้นเวลามาต่อสู้บนพื้นดินเนี่ยบอกเลยว่าเพชฌฆาตพื้นดินแท้ๆ มันมักจะยืนด้วยสองขาหลัง แล้วสองขาหลังนั้นก็ถือว่ามีประสิทธิภาพอย่างสูงในความคล่องตัว มันเป็นมังกรที่ยืนด้วยสองขาซะส่วนมาก ส่วนขาหน้านั้นมันจะเอาไว้ใช้หนีบหรือจับศัตรู เพราะขาหน้าของมันนั้นมีรูปร่างที่เหมือนกับก้ามปู ส่วนหางของมันมีทั้งสามหาง ที่บริเวณปลายหางของมันนั้นก็จะมีเหล็กในที่เหมือนกับแมงป่อง ซึ่งเอาไว้ใช้จู่โจมศัตรูในตอนที่เผลอตัว ซึ่งถ้ามนุษย์เราหรือว่ามังกรเนี่ยโดนหางแรกต่อยไปเนี่ยจะทำให้ศัตรูเนี่ยเกิดอาการมึนงง ต่อมาถ้าโดนหางที่สองก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยเกิดภาพหลอนและสับสน ต่อมาหางสุดท้ายเนี่ยจะสร้างความเจ็บปวดอย่างรุนแรง แถมพิษหางที่สามของมันเนี่ยไม่ใช่แค่สร้างความเจ็บปวดเพียงอย่างเดียว แต่ยังทำให้เหยื่อเนี่ยรู้สึกเหมือนกับโดนเผาทั้งเป็น ก็จบไปที่เรียบร้อยครับผมสำหรับคลิปในวันนี้นะฮะ ก็น้องๆคนไหนถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และผมกดถูกใจแล้วก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับผม ถ้าผมพูดสำเนียงภาษาอังกฤษผิดพลาดอะไรแต่ประการใดหรือข้อมูลมีการตกหล่นเล็กๆน้อยๆเนี่ย ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมเพราะผมเองก็หามาสุดความสามารถแล้วก็พยายามแกะภาษาอังกฤษมาเต็มที่แล้วฮะ ไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ไว้เจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ